รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์ สนใจลงทะเบียนได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไวส์ไทยแลนด์ ดอท คอม
เอาละค่ะมาผ่านโลก e-Commerce กันนะคะอีกหนึ่งกระแสที่เราจะต้องจับตามองกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้มาถึงในเรื่องราวนะคะที่เข้าไปเจาะลึกกันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะกับเรื่องของสินค้าต่างๆนะคะที่แหมดูเหมือนจะง่ายเหลือเกินนะคะกับการนำเข้าไปขายบนโลกออนไลน์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วกลยุทธ์จะเป็นอย่างไรสินค้าที่ดูเหมือนว่าเราก็หาได้ตามท้องตลาดนี่แหละเอ๊ะทำไมไปอยู่ใน eBay ราคาถึงสูงขึ้นได้นะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของกูรูทั้งสองท่านนะคะก็คือทางด้านของอาจารย์โจคุณไพรัตน์ศรีนครินทร์ค่ะและวันนี้นะคะก็คืออีกท่านหนึ่งค่ะที่จะมาร่วมนะคะแชร์ประสบการณ์กันด้วยก็คือทางด้านของอาจารย์หลุยคุณสุวรรณทัศมากรนะคะซึ่งอาจารย์หลุยก็เป็นผู้อำนวยการชมรมคนรัก eBay นั่นเองค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะทั้งประธานชมรมแล้วก็ผู้อำนวยการชมรมมานะคะที่จะมาแหมเปิดประเด็นต่างๆแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างที่เกริ่นกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของสินค้าที่เปิดในหน้าเว็บไซต์นะคะบางคนเปิดมาอาจจะเคยได้ผ่านๆตามาบ้างแล้วแหละแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะสินค้าที่ว่านี้ที่บอกว่าเป็นสินค้าที่หาได้ง่ายๆทั่วไปตามตลาดนี่มันเป็นสินค้าประเภทไหนบ้างคะอาจารย์โจ
ครับ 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 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะมองข้ามบางอย่างนะครับ เช่นของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องการของที่มาจากประเทศไทยนะครับอย่างเช่นมาม่าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
บางทีต่างประเทศอาจจะไม่มีมาม่าที่รสจัดอย่างบ้านเราทาน
อ๋อค่ะ
นะครับ อาจจะเป็นมาม่าที่จืดๆในบ้านเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
พออยากทาน อ่า ของบะหมี่สำเร็จรูปนะครับอ่า
อืม
ก็สามารถที่จะมาซื้อในเว็บของเราได้นะครับ
ค่ะ
พออย่างนี้กลายเป็นว่าเริ่มเกิดไอเดียขึ้นมาแล้ว
อืม
ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่มาม่าอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย ที่วิถีชีวิตอย่างคนไทยหรือเอเชีย หรือว่ากลุ่มที่เป็น Southeast Asia ด้วยกันชอบใช้
อืม
แต่ไม่อยู่ในชั้นโชว์ของในอเมริกาหรือในยุโรปหรือในอังกฤษ
อื ม อืม
ใช่ไหมครับ เขาก็ต้องมาหาใน ในโลกของการทำออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ผมจะ ให้ดูว่าเอ๊ะสินค้าอะไรบ้างเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ
ค่ะ อามีอะไรอีกบ้างนะคะต้องโชว์เลยดีกว่าวันนี้
ครับผมขอขอภาพอาขอภาพขอภาพในอา
ถ้า insert มาจริง ๆนะคะ บนโต๊ะนี่คือเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่แล้ว
นะคะ ที่โอเคเราแหมคุ้นเคยแหละ
ใช่
ในบ้านเรา
แล้วอยากผมอยากให้สังเกตเรื่องของราคาด้วยนะครับสังเกตดูว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับแค่สิบ บาทนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ อา
ยี่สิบสอง เหรียญนะครับก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท
เอ๊ะ อันนี้ อันนี้คือ
อันนี้กำลังขายกันอยู่ปัจจุบันเลยปัจจุบันเลยครับผมครับ
กำลังขายกันอยู่เลยนะคะ คือหน้าจออย่างงี้เรา เรา เมก มันไม่ได้ใช่ไหมคะได้ไหมเอ่ย?
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเรามีการทำ
ค่ะ
research แล้วก็ eBay เองก็เป็นกรรมการอยู่ด้วยนะครับว่าเอ่อของพวกนี้เนี่ยต้องเป็นของที่เป็นของแท้นะแล้วก็นำเสนอจริงๆนะครับ
ค่ะ อือ ๆ ๆ ยี่สิบสอง เหรียญนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่าง
ค่ะ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับยี่สิบสอง
อา
เหรียญก็หกร้อยกว่าบาทนะครับแล้วผมยังไปเจออีก
ค่ะ
สองสาม ชิ้นนะครับอันนี้ให้ดูซีมาโลชั่น
ค่ะ โอ้
ซีมาโลชั่นนี่สิบห้าบาทนะครับ
แหม
ก็ตอนนี้ราคาที่ขายอยู่ใน eBay ก็คืออ่าสี่เหรียญกว่าก็ไปแล้วร้อยกว่าบาทแล้ว
ค่ะ เอ๊ะ สรรพคุณมันจะต้องอธิบายยังไงคะเนี่ย <laughs>
ครับ อ๋อครับก็ส่วนมากเราจะดูจากหลังฉลากแล้วก็ลอกลงไปเลยครับ
ค่ะ เออ
อ่าแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับอ่าถ้ากดอายุไม่ถึงจริงๆเนี่ยนะครับไม่
ค่ะ ค่ะ
จำจะไม่รู้จักซีมาโลชั่นนะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องมีอายุนิดนึง
อืม <chuckles> ค่ะ
นะครับอ่าต่อนะครับที่ผมประทับใจอีกตัวหนึ่งก็คือกาวยูฮูครับกาวยูฮูยี่สิบบาทนะครับเนาะ
อ๋อค่ะๆเฮ้ยอันนี้ไม่มีในบ้านเขาเลยเหรอคะ?
อ่าคือของบางอย่างเนี่ยบางคนอาจจะอยู่ไกลอย่างอย่างในอาริโซนาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
นะครับอยู่ไกลความเจริญนะครับขับรถเป็นชั่วโมงบางทีเขามาเห็นปั๊บเฮ้ยราคานี้ไม่แพงกว่าบ้านเขาเขาซื้อเหมือนกันแล้วฝรั่งเนี่ยสไตล์การซื้อของเขาจะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
plan ในการซื้อของเข้าบ้านซื้อก่อนอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะฉะนั้นพอเขาขาดเขาก็จดจดจดไว้แล้วก็ซื้อเข้ามาทีเดียวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา มีตัวอย่างอีกนะคะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับโอ้โหอันนี้นี่เรียกว่า
อ้าว
ต่างประเทศไม่ไม่ไม่มีทานกันแน่นอนนะครับก็
<chuckles> ถั่วลิสงบ้านเราเนี่ยนะเออ
อ่า บางทีคนบางคนกินแล้วติดนะฮะ
ค่ะ
พอไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่อเมริกาอยู่อังกฤษแล้วติดนะครับก็อยากกินไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่เหมือนนะครับไปกินอัลมอนด์ก็ไม่
ค่ะ <chuckles>
work นะครับก็มากินอันนี้ซื้อเข้ามาได้แต่สังเกตดูราคา
อา ค่ะ
จากยี่สิบ บาทในชั้นโชว์เรานะครับตอนนี้ก็กลายเป็นสามร้อยไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญเออ
นะครับสิบเหรียญนะครับ
ค่ะ
ก็มีบางคนที่ทำซูเปอร์มาร์เก็ตเขามาคุยกับผมนะเขาบอกว่าเขาแค้นใจมากเลยที่ห้างใหญ่ๆเนี่ยมาตีร้านเขาจนร้านเขาแทบจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อื
นะครับเขาบอกตอนนี้เขาจะเอาของร้านใหญ่ๆเนี่ยไปขายใน
ม ค่ะ
eBay นะครับ <laughs> แล้วก็
อา เอ๊ะ
แล้วก็ทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งกลับขึ้นมานะครับ
เอ๊ะ ทำไม ทำไมราคามันถึงได้ขนาดนั้นน่ะคะ มี มีสงสัยนิดหนึ่งว่า
ครับ
สามารถที่จะเข้าไปปั่นราคา อะไรอย่างงี้กันได้ไหมคะ?
อ๋อไม่ได้ครับเพราะว่ารายการที่เราเห็นในจอเมื่อกี้เนี่ยเป็นราคา fix price นะครับ
อืม
fix price ก็คือเป็นราคาที่ตายตัว
ค่ะ อืม
ก็คือซื้อก็ซื้อไปได้เลยนะครับไม่มีการว่าต้องไม่ต้องเลยนะครับแล้วเราบอกเลยของเรามีเป็นร้อยชิ้นเลยนะครับเพราะจริงๆเราเอาเจ้า
อ๋อ ไม่ต้องมาบิดอะไร ค่ะ อ๋อ
Big C Lotus เราเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเป็นคลังสินค้าของเรา
ค่ะ ค่ะ อา
พอคนซื้อเราค่อยไปเอาอย่างทันนะครับไปซื้อมาตอนเย็นแล้วก็แพ็คแพ็คนะครับนะส่วนเรื่องราคาเนี่ยอาจารย์หลุย
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าสินสินค้าใน
พอรู้ดีนะครับเรื่องนี้
eBay เนี่ย eBay มีสมาชิกอยู่ สี่ร้อย ล้านคนทั่วโลกนะครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ เอ่อค่าครองชีพของเมืองไทยเนี่ยเราต่ำกว่าเมืองนอก ห้า เท่า สิบ เท่า
ครับ
นั้นเวลามาซื้อของใน
อืม
eBay เนี่ยไม่แม้ว่ารวมค่าขนส่งแล้วก็ยังถูกกว่าไปซื้อซุปเปอร์บ้านเขา
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ทำให้เขาสามารถที่จะมาซื้อได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เรา
อืม
เอ่อรอหน่อยนะครับของก็ตามมาอีกทีหนึ่ง
อา
ประมาณ สอง อาทิตย์
ประมาณ สอง อาทิตย์
เนาะ
ค่ะ
นั้นเวลาเราขายของเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงไอ้เรื่องน้ำหนักด้วยนะครับเพราะเรา
ครับ ครับ
อืม
ส่งของไปทางไปรษณีย์ไทยใกล้บ้านนะครับไปรษณีย์ไทยก็จะคิดของตามน้ำหนัก
ค่ะ อา
ก็คือ หนึ่ง กรัม หนึ่ง บาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อาก็อาจต้องดูกลยุทธ์ในการเลือกของที่จะมาขายด้วย
เนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ค่าส่งบางทีก็อาจจะต้องแจ้งลูกค้าถ้าบวกเข้าไปด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่
หรือส่งฟรี อะไรอย่างงี้ มีไหมคะ
อ่ามี
ครับ
กลยุทธ์แบบนี้?
ครับอย่างรายการที่เห็นเนี่ย
ครับอาอย่างที่เห็นในจอตอน
ค่ะ
ก็บอกว่า
นี้นะครับอย่างถั่วเนี้ยนะครับ ก็เป็นการ
อ่า
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
อา
เป็น free shipping นะครับ
จาก อาแต่ที่เราเคยส่งมาเนี่ยนะครับ
ตัวนี้
ค่ะ
ค่าขนส่งเนี่ยไม่เกิน ร้อย บาท ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
อืม
มัน เราคิดว่าสมมุติว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทประมาณสัก สาม เหรียญ
ครับ
ใช่ไหมครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ตรงนี้ก็บอก
อีกอีกสองร้อย บาทนี่ก็ยังเป็น
เก้าสิบ กรัม
อา
ก็ประมาณ เก้าสิบ บาท
อ
อ
นะครับแต่ขา
ืม
า
ยไปแล้ว สามร้อย
ครับ
ค่ะ
นะครับต้นทุนประมาณ
อา
ร้อย
อา
ค่ะ
นะกำไร สองร้อย
ใช่
อ๋อค่ะ
ครับผม
โอ้โฮ จริง ๆ แล้วพอมันเป็นโอกาสที่ง่าย ๆ แบบนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ถ้าดูเรื่องราคามันก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันที่บางคนก็บอกว่า
ครับ
อ้าว เธอขายได้ฉันก็เอาบ้างสิ แล้วก็มาแข่งกันนะคะในตลาดออนไลน์
ครับ ครับ ครับ
แหม เวลาแข่งขันกันนี่บางทีเขาบอกว่าตัดราคากันงี้ อย่างงี้
ครับ
ทำยังไงคะ มันเป็นปัญหาไหมคะ?
ครับ ปรากฏการณ์อันเนี้ยเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนมาถามผมเรื่องนี้ครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดอย่างงี้ก็เอาของมาขายเหมือนกัน แล้วก็ตัดราคากันอีกไม่นานก็เออ
อืมไม่ต้องคิดอะไรด้วย <chuckles>
ไม่ต้องคิดมากนะครับแต่ปรากฏว่าพอเขาคิดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเขาจะไม่ทำสินค้าแนวนี้
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็คือเขาก็จะไปขายของอย่างอื่น ไปขายของจตุจักร
อ๋อ
ไปขายของโบ๊เบ๊
หมายหมายถึงว่าคน คนที่พอมีคู่แข่งแล้ว อย่างงี้เหรอคะ หรือว่ายังไงคะ?
คือคือหมายถึงว่าคนที่จะเริ่มขายใน eBay เนี่ยพอคิดอย่างนี้ปั๊บจะไม่ขายของ
อืมๆ ค่ะ
ไม่ทำ
แนวนี้
อา
อา เมื่อเมื่อคนไม่ขายของแนวนี้ปรากฏว่าผมเห็นอยู่
ค่ะ
สองสาม เจ้าที่ขายอยู่ใน eBay ตอนเนี้ย
ค่ะ
ก็ขายอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นเวลา สอง ปีแล้ว
อา
ยังไม่เห็นมีใครมาแข่ง เพราะว่าพอใครจะแข่งปั๊บก็คิด
ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไปแข่งแล้วจะ จะชนกัน จะตัดราคากัน
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจำนวนสินค้าที่นำเสนอไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติอย่างเจ้าที่เราเห็นพวกนี้อาจจะลงอยู่ สองพัน รายการ หนึ่งพัน รายการ แต่ของในซูเปอร์จริงๆแล้วเนี่ยมีตั้งแต่
ค่ะ
เป็นหมื่นอ๋อ
ห้าหมื่น ถึงแสนรายการ จริงๆยังมีโอกาสที่จะขายของตัวอื่นด้วย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกันด้วย
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราขยันพอที่จะนำเสนอลงไปใน eBay หรือเปล่า
อืมแสดงว่าจริง
นะครับ
ๆ แล้วเนี่ยวิธีการที่บอกว่าจะตัดราคากัน ก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าผลเสียบางทีก็อาจจะกลับมาสู่ตัวเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการเลี่ยงไปขายสินค้าอันอื่นก็ได้ เพราะว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตยังมีอีกเยอะมากที่ที่ขายได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็
มา
นะครับ
ครับใน eBay นี่ก็มีหลายไซต์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
บางทีใน eBay เขาบอกว่าเป็นธุรกิจ free trade หมายความว่าเป็นตลาดเสรีนะครับเราเราขายของเหมือนกับคนอื่นก็ได้นะครับสู้กันที่บริการนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะราคาแตกต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
แต่ อ่ามีทั้ง ebay dot com ก็อเมริกา ebay dot uk ก็อังกฤษนะครับ
ค่ะ
อ่า ฝรั่งเศสนะฟรานซ์อิตาลี
อืมเอฟอาร์ ค่ะ
ครับ
เยอรมันมีมีครับหลาย
อืม
ครับ
ไซต์นะครับขายตรงนี้แล้วเราไปขายอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ
ใช่
อ้อ นะคะ
ก็อย่างตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือ
อาเดี๋ยวดูจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ
คือพวกของใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ
ค่ะ
อย่างยาสามัญประจำบ้านก็สามารถที่จะขายได้
อา
อย่างอันนี้เนี่ยก็ไม่กี่สิบ
อือฮึ
ค่ะ
บาท แต่ขายไปราคาก็เริ่มร่วม
สิบสามจุดสาม
สี่ร้อย บาทนะครับเพราะว่าอันนี้มีค่าขนส่งอยู่ในนั้นสักร้อยกว่าบาท
โอ้โฮค่ะ อา
นะครับก็ยังเหลืออีกประมาณสองถึงสามร้อยบาทนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบวกคำนวณไปแล้วด้วย นะคะแล้วมีแบบลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย
มีลดด้วยนะครับ
งั้นโอ้โฮ
อันนี้เป็นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆ ที่สำคัญอยากให้เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ที่ขายได้เนี่ยนะครับสังเกตดูลูกศรอันสีน้ำเงินนะครับ
อืม ค่ะ
สังเกตดูว่าของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยขายดีมากครับ
อ๋อเหรอคะ
ขายได้ sell through ก็คือแปลว่า
ค่ะ
นำเสนอไปกี่ชิ้นขายได้กี่ชิ้นเนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็
นะครับ แล้วข้างบนยังมียอดขายตรงสีแดงนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
บางรายขายได้ถึงเดือนละ สองหมื่น เหรียญนะครับ สองหมื่น
โอ้โฮ
เหรียญก็
หกแสน
สัก หกแสน
หกแสนบาท
นะครับ หกแสน
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าหักต้นทุนไปสักครึ่งหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
แล้วเหลือ สามแสน ต่อเดือนนี่ถือว่าเป็นงานที่โอเคเลยนะครับผมว่า
โอ้โฮนี่ดีกว่าร้านโชห่วยอะไรทั่วไป
ครับแล้วไม่ต้องเฝ้า
ที่บอกว่าตอนนี้ลำบาก ๆ อยู่ด้วยนะคะ
ก็สังเกต
ไม่ต้อง
เออ
ดีๆว่าบรรทัดที่สองเนี่ยนะครับ
เฝ้า ครับ
ค่ะ
ลงสินค้า สามสิบ วันที่ผ่านมาห้าร้อย
ครับ
อืม
สี่สิบเจ็ด รายการนะครับ
ครับ
ค่ะ
successful นี่ก็คือขายได้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายการหนึ่งร้อย
ครับ
โอ้โฮ
เปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
นี่
ครับ
นะครับเนาะ
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ ก็เป็น เอ่อ ตัวอย่างที่แบบว่าเป็น
ตัวอย่างครับ
ครับผม
ไปได้ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่
ระหว่างสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคตอนนี้
ครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ
ครับ
ส บางคนบอกว่าเปลี่ยนนะคะ
ครับ
มาไม่เอาแล้วในซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ไปเดินตลาดกันบ้างดีกว่า ใช่ไหมคะ
ครับ
ไปหยิบของอะไรนี่ อย่างงี้นะคะโชว์อยู่
ครับ โอ้โฮ
ด้านหน้า
สนุกสนานครับอันนี้
โอ้โฮ ที่คาดผม อย่างเงี้ย กุ๊กกิ๊กอะ
ครับ
อย่างเงี้ยเราไปหาจากไหนอะคะ
สำเพ็งครับ
แล้ว สำเพ็งในบ้านเรา
สำเพ็งเลยครับ
ต่างประเทศไม่มีเลยอย่างงี้
คือ สำ สำเพ็งเนี่ยมีเยอะมาก
มีแต่แพง
มีแต่แพงครับ <chuckles> แล้วช่วงปีใหม่ผมขายตัวนี้ดีมากเลย
<laughs> อ๋อค่ะ
ช่วงก่อนปีใหม่ขายตัวนี้ดีมากเลยนะครับ
เออเนาะเทศกาล
ก็มีเทศกาลด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกที่เด็กๆชอบซื้อนะครับเด็กๆชอบ
ค่ะ อา อาคาดที่คาดผมนะคะ
ครับผม
คริสต์มาสตัวการ์ตูนอะไรต่าง
ครับ ใช่แล้วครับ
ๆ แบบนี้
ตอนนี้ก็วาเลนไทน์เริ่มมาแล้ว
สำเพ็ง อ๋อ จะต้องเป็นรูปหัวใจแล้วอาก็ต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
นะครับตอนนี้วาเลนไทน์เริ่มมาแล้ว ใช่ครับ <chuckles> ครับ
อย่างงี้ก็คือง่าย ๆ อย่างงี้เลย กิ๊บ กิ๊บอย่างงี้ก็ขาย
ครับ กิ๊บขายครับ ขายดีด้วยครับตัวนี้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เพราะว่าเมืองนอกเขาไม่ค่อยมีกันแล้วนะครับ แต่บางคนชอบใช้อยู่เป็นประจำ
ค่ะ อา
ก็เลยมาซื้อจากสำเพ็งเราเนี่ยมาขาย
ค่ะ
นะครับ ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากตลาดดีมากนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าเมื่อกี้อาจารย์หลุยบอกว่าค่าขนส่งเกี่ยวกับน้ำหนัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกของพวกนี้น้ำหนักเบาด้วย
ค่ะ เบา
น้ำหนักเบาก็จะทำให้ประหยัดค่าขนส่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างงี้ต้นทุนอะไรยังไงมาเท่าไรคะ
ครับผม
ที่พาดผม หนึ่ง อัน
ครับ ก็หลักสิบบาทนะครับ
หลัก สิบ บาท
หลักสิบบาทก็อยู่ในตลาดใน
อย่างงี้ต้อง
eBay นี่ก็อยู่ในช่วงที่
ค่ะ
สองถึงสามร้อย บาท
โอ
นะครับ
้
ตอนนี้ครับ
ค่ะ โอ้โฮ นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะคะของการค้าขาย
ครับ
เอ่อ สินค้าออนไลน์บน อีเบย์ อะนะคะแต่ว่าสิ่งที่
ครับ
เอ่อ ก็ต้อง เอ่อ เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยเหมือนกันนะคะที่บอกว่าผู้ขายเนี่ยอุ่นใจได้
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ก่อนที่จะส่งสินค้าไปให้เขา ก็คือได้รับเงินก่อน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ?
เป็นประเด็นที่ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าเราค้าขายเนี่ยเราก็กลัวเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่ใน eBay เนี่ยคือลูกค้าต้องชำระเงินเรามาก่อน ไม่ว่าจะอยู่อังกฤษอเมริกาต่างๆชำระเงินเข้ามาอยู่ในบัญชีของเราก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราถึงจะส่งของให้เขา อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเฝ้าร้านด้วย ก็คือมีคนโอนเข้ามาทั้งวันเลย
อา ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเรามาเปิดคอมพิวเตอร์ดูปั๊บมีออเดอร์อะไรมาบ้าง เราจัดจัดจัดตามเขาเลย
อา อา นะคะ
ครับ
แบบนี้นะคะ มาดูสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นขายกันบ้างดีกว่านะคะอาจารย์หลุยส์ค่ะ
ครับ
มันก็มีสินค้าอะไรมากมายตอนนี้ โอ้โฮ อยู่ในหัวเยอะแยะเลยนะคะจะเริ่มต้นจะขายอะไรดี
ครับ
มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ?
ก็เริ่มต้นนี่เราเอ่อคะแนนยังศูนย์อยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
นั้นเราอย่าเพิ่งไปขายของชิ้นใหญ่ๆนะครับให้ขายของที่ชิ้นเล็กๆเบาๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อเอ่อทำคะแนนให้ตัวเองก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อ่าเราอย่างเช่นเอ่อพวงกุญแจยกตัวอย่าง
อืม
อืม
อาของชำร่วยที่เราได้มาจากงานแต่งงานเนี่ยเราก็เอามาขายใน
อืม
eBay ได้นะครับ
อืม
แล้วยิ่งเราบอกเรื่องราวเข้าไปมี story ด้วยนะครับบอกว่าอันนี้นะได้มาจากงานแต่งงานของเพื่อนนะตั้งแต่ปีนี้ปีนี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ อ่าเขียน story ลงไปของแบบนี้นะอ่าเขาเรียกว่า
Limited
Limited Edition โอ้โหนะครับมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
อ๋อโอ้โฮอย่างงี้อื้อฮือ คลิกง่ายเลยนะคะกลัวหมด
<laughs> ครับง่ายเลยป๊บเขาเข้ามาถึงป๊บ
<chuckles> ค่ะ
ซื้อนะครับเขาเห็นเรื่องราวของฝรั่งเขาแต่งงานกันแต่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 กลับบ้านไปนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
แต่ของเรามีงานเลี้ยงมีของชำร่วยกลับบ้านติดไม้ติดมือนะครับแล้วเอามาขายเนี่ยเขาเห็นเป็นของแปลกเขาซื้อนะครับ
อา ค่ะ อ๋อนะคะ
ครับ
ก็มีเรื่องเป็นราวแบบนี้นะคะสำหรับคนที่จะต้องมาขายนะคะในธุรกิจแบบนี้ก็ต้องศึกษานะคะ
เอ่อ ครับ
ดูหลายแง่มุมกันหน่อยนะคะ แล้วก็อย่างที่เราได้เคยเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปนะคะว่าบางคนก็ อืม เริ่มไม่ถูกจริงๆนะ บางคนเราสัมภาษณ์มานะคะ
ครับ
อ่านหนังสือก่อน ถึงอ่านแล้วก็ยังไปไม่ถูกอีกเหมือนกัน
ครับ
อ่าฮะ
บางคนก็อ่าลองผิดลองถูกเองก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่เราพยายามที่จะบอกว่าทุกอย่างแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติลงมือทำกันด้วยนะคะ ให้อาจารย์โจนะคะพูดถึงเรื่องของการอบรมกันดีกว่าค่ะเกี่ยวกับ
ครับ
เอ่อ เอ่อ แต่ละเสาร์ที่เรามีนะคะการอบรมหัวข้ออะไรต่างๆก็คงจะแตกต่างกันไป
ครับผม ใช่ครับ
อย่างความพิเศษของวันเสาร์นี้
ครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ความพิเศษของเสาร์นี้ก็คือว่าเราไปเจอสินค้าขายดีเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะแนวจตุจักรนะครับจตุจักรเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเริ่มเอาของมาขายใน eBay กัน
อืมๆ ค่ะ อืม
แล้วราคาเนี่ยไม่ใช่แบบที่เราเห็นใน อ่า ใน ในของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เพราะว่าของแนวจตุจักรเป็นของสะสม
ค่ะ
แล้วไม่สามารถเดาราคาได้
อืม ค่ะ
บางชิ้นเนี่ยเราขายราคาขึ้นไป สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า
อือฮึ
นะครับ จากที่ เราไปซื้อมา ตรงนี้ถือว่าฝรั่งเองก็ดีใจครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องบินมาเพื่อที่จะมาเดินที่จตุจักรเรานำเสนอให้เขาใน
ค่ะ
eBay เลย
อืม
อยากได้ปั๊บมาช็อปเลย แล้วของสะสมส่วนใหญ่จะเป็นของประมูลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมูลสนุกมากครับ เพราะว่าเวลาเขาประมูลเนี่ยเราอีกฝั่งหนึ่งเราอยู่ฝั่งผู้ขายเราก็ลุ้นว่าเราจะได้เท่าไหร่
ลุ้นใช่ไหมคะลุ้นคนละฝั่งโลกอา
ใช่ไหมครับ พออย่างนี้เราก็สนุกมากแล้วเราก็มีการ
ค่ะ
training กันมีการอัปเดตกันตลอดทุกสัปดาห์ครับว่ามีสินค้าอะไรที่
ค่ะ
work work มั่งเข้ามา
อืมนะคะ
ครับผม
ในช่วงนี้ก็จะมีคอร์สใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อ เรามีตัดตอนเย็นไหมคะ อย่างวันเสาร์แบบนี้
ครับผมวันเสาร์เรามี เก้าโมงเช้านะครับ
ค่ะ
ก็ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสวนจตุจักรนะครับ
ค่ะ มีรอบเช้าให้
มีรอบเช้าเก้าโมงนะครับแล้วก็รอบเย็นก็คือ
ค่ะ
หกโมงเย็น
ค่ะ หกโมงเย็น
นะครับ พอดีรอบบ่ายเรามาออกรายการทีวีก็เลย
ค่ะ อา
ไม่ได้มา
นะคะ
เลยมี สอง รอบนะครับ
ค่ะ
ก็สนุกสนานเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาก็มีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ท่านหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบท่าน
ค่ะ อา
ที่ที่เข้ามาแล้วก็สนุกสนานกันมากนะครับ
ที่ไปร่วมฟังครับ
ค่ะก็
ในนั้นจะมีการอบรมกันอย่างละเอียดกว่าที่เราคุยในนี้ เพราะว่ามีเวลาเยอะกว่า
ใช่ ต้องลองเช็คนะคะว่าแต่ละสัปดาห์นี่มีข้อมูลอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้เลยนะคะ หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด หรือว่าเว็บไซต์ wise thailand dot com นะคะ ก็โทรสอบถามได้ทั้งเรื่องของการอบรมสัมมนานะคะ ที่เอ่ออยากจะหาข้อมูลนะคะ ในเรื่องราวของการขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะคะ ก็ใครอยากจะเริ่มก็ลองไปดูแล้วกัน หรือว่าอ่ะอยากจะแอบมาสอบถามนะคะ ทางรายการก็ฝากคำถามไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราได้ข้อมูลในแง่มุมต่างๆนี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่จะพิสูจน์ได้นะคะ ในเรื่องของการประสบความสำเร็จก็ต้องเป็นผู้ประกอบการเองแหละค่ะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการขายนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงหน้าเราก็จะมาคุยกันนะคะว่ามีเอ่ออีกหนึ่งธุรกิจนะคะ อีกหนึ่งบุคคลที่แหมประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ ในการขายใน eBay นะคะ จากความชอบความรักส่วนตัวนี่แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเอ่อทางด้านของอาจารย์หลุยนะคะ ทางด้านเอ่อคุณสุวรรณทัศมากรนะคะ ผู้อำนวยการชมรมคนรัก eBay ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้มาพูดคุยนะคะ ในประเด็นที่แหมครอบคลุมมากกว่านี้ เดี๋ยวอาจารย์โจอยู่กับเราต่อนะคะ ขอบคุณอาจารย์หลุยมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามนะคะ บุคคลที่อีกหนึ่งท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจใน eBay ค่ะ